วันนี้เป็นวัน เอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาโบสถ์นะครับ พัฒนาโบสถ์เนี่ยครับเราก็ช่วยกันตกแต่ง โอ้นี่ไง นี่ครับ ล้างพัดลม แม่แม่ช่วยกันนี่ครับ ตกแต่งคริสต์มาส นี่ครับ ช่วยๆกันเนาะสมาชิกที่โบสถ์เรา นี่ครับ ก็ อันนี้ <laughs> นี่ครับ ตกแต่งกันที่โบสถ์ขนาง แหมลีกหน่อยลีกหน่อยลูกโอเค นี่ครับช่วยกันคนละไม้ละมือ <laughs> ต้องสวยต้องสวย อันเสียก็มีอยู่อ่ะอันดีก็มีอยู่ครับ <laughs> อันนั้นอันใหม่ลูกดิด หน้า ฮะ ที่ยัง อ๋ออ๋อลอง แล้วก็ลองเสียบดูหลายๆอันครับ <laughs> นี่เลย ขนทรายครับขนทราย ถ่ายไว้เดี๋ยวให้ลูกหลานดูปีหน้า <laughs> นี่ครับ
哎，呀没呀没，你那呀那你那呀
<laughs>
你看我呀呀，现在，哦，现在我的还。
อันนี้เป็นทรายเหลือจากการก่อสร้างหรือเปล่าก่อสร้างโบสถ์
有你莫都别别，你
วันนี้ทำความสะอาดที่โบสถ์ อันนี้เป็นห้องครัวห้องครัวก็ทำความสะอาด <laughs>
哎，快进来，快呀！辛苦了，辛苦。
ใจเย็นใจเย็นถ่ายให้อยู่ถ่ายให้อยู่ <laughs> เออ <laughs> ม่วนแตะ <laughs> เอาเอาออกทำไมออพันเหรอ <laughs> นึกว่าเอาออก <laughs> อ๋อ นี่ครับตกแต่งหน้าต่าง สวยงาม โอเค ก็เรียบร้อยนะครับทราย เดี๋ยวเราก็จะทำจุดถ่ายรูปอะไรตรงนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ครับ นี่ก็เราเตรียมเตรียมไม้ไผ่
你点没？你跑个几年了？好了，问个俺那个块就你块也点点了。都发了。来块你阿刚发哦，我别担心。阿刚发，阿刚发来来从跟啥啥呀？哎，阿刚发结果结阿刚发。不了打来也那红打来谁？
อันนี้ฉากเด็ดเลยนะเนี่ย <laughs> ตกแต่งครับตกแต่งต้นไม้
เออเออเออลาแม่พอแล้วพอแล้วต้องตัดเดี๋ยว
โอ้
บอกแล้วบอกบอก 啊，老老叫人家他那叫哈密命来我老头。
啊，你钱你钱来不见我。
ปีหนึ่งปีหนึ่งทำครั้งเดียวเองก็มีพลาดบ้าง
哎哎哎哎，
哎，手空抬着抬，手空手空哦。
อ๋อนี่ครับ
哎，把把把我们手抬抬来啊！
哎哎哎哎哎哎，把刀，
อันนี้
把刀把刀，
อันนี้จะทำเป็นซุ้ม
这条多少钱了？
ซุ้มฟางนะครับซุ้มที่
来了，妈妈那有人来给侬啊，老老讲的。
พระเยซู
要就讲嘛，这里要去。
อ่า
对了，家里家家来。
ลงมาคลอดนะครับลงมาจุติ
那国家要弄来上草，那讲了，那提提过装都东西了，哦，
啊，那把那菜没？
要过要把他那们。哎，提空提空来要哈了，哎哎，那有，对那那没有错啊，提空来要，
啊，那就冰呀。
提空来要，
เออคัดอันเดียวก็พอแล้วล่ะ
我来，
เออ เดี๋ยวปีหน้าก็ว่ากันใหม่
这个要忙些，当我就在那，怕出钱了，要跑到都在那，马个人那公公庙带了，我把他，
เออถ้าต่อยเลยต่อยตุ้งตุ้งตุ้งนะก็
马个人那出钱那公公庙家了，那个那跑着把他。
ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ต้องทำหลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะนะ
เออ เดี๋ยวปีหน้าจะเชื่อมเด็กแล้วอ่ะ เราคนเนี่ย
你不那那阿公来嘛？这，
เราคนเนี่ยไอ้ตัวอยู่ที่ตุงอยู่เลยใช่ว่าพี่หยองอ่ะมินุ่นอ่ะพี่หยอง
我别去要没要紧。
เออโอเคอะไรเงี้ย
你炒高头那整还特别的，
มามาน่าเล็บบินหัวลองอ่ะ
呃，都要讲多，俺养猪的讲的还有个，
อยู่ที่อยู่ที่ออกกันยังไหม
嗯。
ไอ้เขาช้อนน่ะอยู่ที่ช้อนไหม
ฮะ อ๋อ นี่ ตกแต่งอยู่ ตก ตกแต่งอยู่